สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับเดี๋ยวเรามาดูไอติมนะ หมดหรือยังนะครับ ไอติมหมดหรือยัง
บอกให้สองแถวเด็กก็สองแถว บอกให้ไปตรงไหนเด็กก็ไปตามนั้น
อ่าธนานิทัศน์นะครับ
นะครับ เป็นเด็กที่โรงเรียน มีระเบียบวินัยสูงมากครับ
อะ
ผมผมไม่ใช่เจ้าปู่นะครับ
ฮะ
ทนายนิทัศน์ครับ วันนี้อัพเจ้าปู่เจ้าปู่จะจะ
อ่านะครับ อ่าเจ้าปู่ก็มอบเงินนะครับ
ก็ กำลังจะค่า
สำหรับค่าไอติมนะครับผม
ค่าไอติมสามพันบาทนะครับ ก็จะขอบคุณร้านนี้ไอติมอร่อยมากเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวปีหน้าได้มีโอกาสปีหน้าได้มีโอกาส
ขอบคุณมากนะครับ
ประทับใจเจ้าปู่แล้วครับ ประทับใจทุกๆคนที่มาในโรงเรียนนี้เป็นอย่างมากเลยครับ
ก็มีเดี๋ยวไปกินข้าวด้วย
ได้ครับได้ครับเจ้าปู่
ข้าวด้วยกัน
อะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวด้วยกันกับเจ้าปู่เนาะ
ไปไปทานข้าวด้วยกันครับไปเจ้าปู่ครับ ไม่ได้เจ้าปู่นะตัวจริงนะเมื่อกี้ตัวปลอมนะครับ
นะครับ นี่ไอติมนะครับ ใกล้แล้วนะนะครับ
โอเคบ๊ายบายเด็ก
อืม
ไป
อะคลิปที่เชฟยันนะครับนี่
เราก็จะไป ทำภารกิจของเราต่อไปนะครับท่านผู้ชม
อะเดี๋ยวเรามาดูเขาจ่ายไอติมกันนะครับ
ครับผม
นี่นะครับผมอะราดด้วยอันนี้ปื๊ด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 อะเตรียมรับนะจ๊ะอ่าเฮ้เอารับไอติมไปนะครับ อะไรนะ อ๋อ อยากดูตัวเองนะครับ <laughs> อะพิมพ์ไปช่องพี่เลย แมงกะบี้นะจ๊ะ อืม นะครับผมไปนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปก่อนนะนะครับ
ไปนะ
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย
ลงแล้วลงไปเป็นครูแล้วครับไม่เป็นไร
เย้นะครับ มีโอกาสก็ขอให้มีโอกาสครั้งหน้าได้เราได้เจอกันอีกนะนะครับบ๊ายบายทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่พวกเรานะครับ ร่วมกันทำในวันนี้นะครับผม
ไปแล้วก็
อะ
ติดตามข่าวภารกิจของท้องครับท้อง
เออ ฮะ
ไปกินข้าวด้วยกัน
อ๋อนึกว่าใครท้อง
ครับผม มา
โถตรงไหนอะ
อะ นี่ใกล้ๆนี่เลยครับใกล้ๆเอาใกล้ๆเนาะ
อะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ตามนะฮะ
โอเคครับผมเชิญยูทูบเบอร์นะเชิญไปกินข้าวด้วยกันครับครับเดี๋ยวเราก็จะ
อ่า นี่ครับ
ขึ้นรถกันเด้อ
เดี๋ยวส่งเจ้าปู่นะครับเชฟยันขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ตาม
ครับข้าวด้วยกัน
<laughs> อ่า วันนี้ดีใจมากเลย
ตามไปนะเดี๋ยวไปกินข้าว
ไปไปด้วยกันอยู่แล้วครับผมนะฮะเอาส่งขึ้นรถก่อนนะฮะอืม เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกลางวันด้วยกัน FC นะครับแล้วเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ตามนะนะครับเอาทนายนิทัศน์อ่าทนายนิทัศน์มาอีกคันหนึ่งหรือเปล่า น่าจะมาอีกคันหนึ่งนะครับอ๋ออยู่นี่เนาะนะครับ ออกไปพร้อมกันไหมทนายนิทัศน์อะลองถามก่อนนะครับ อืม ทนายนิทัศน์ยังเดินมาอยู่นะทุกคนนะครับ <laughs> อร่อยไหมจ๊ะอ่าอร่อยนะนะครับหึหึหึอะไรแวบๆอะไรแวบๆไม่อร่อยไม่กินนะฮะโอ้ยอะทนายนิทัศน์ก็มาแล้วนะครับผมอะเดี๋ยวไปกินข้าวกลางวันทนายทนายครับไปกินข้าวกลางวันด้วยกัน
ผมยังมาไม่ได้เลยเด็กไม่
ฮะ
เด็กยังน่าอยู่ก็เด็กไงเด็กยังไม่ยอมให้มาเลย
อ๋ออยู่กับเด็กอะครับ อ๋อครับผม
เดี๋ยวไปทานข้าวด้วยกันนะครับ
โอเคไปครับผม
ครับครับ
มานะพูดมา
ให้ใส่ใส่กุญแจให้แล้วนะครับ คุณออย
ครับผม อ๋อ แมงนาพูรับหน้าที่เป็นเอ่อเป็นเด็กถือกล้องนะฮะนะครับ ส่วนผมเป็นคน entertain ให้นะครับอ่ะวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับ ที่พวกเราเนี่ยนะครับมาร่วมสาธุบุญกันนะครับ เดี๋ยวจะไปรับประทานอาหารกลางวันนะครับ อาหารเที่ยงพร้อมกันเลยนะทุกคนนะนะครับอ้าวนะครับอ่ะทนายทัศน์มาแล้วนะครับ โอเค
อ่าคุณจารุณีไปไปไปกินข้าวครับแม่ง
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอคลิปจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ